หลานปู่สอนนะครับ
กองสวัสดิการของ
ณัฐพลฟาร์ม
บวกหลานปู่สอน อัครมนตรา
บ้านเทศบาลตำบลห้องแซงนะครับ ห้วยลิงโจร บั้งที่ 3 คิว 3 ไป ตึงๆ แล้ว ตึงๆ แล้ว ไหลบ่ ไหลบ่ บ้านสีแก้วเห็นบ่น้อนี่ เบียดจะ กะบ่สูงนะครับ โอ้ เบียดขึ้น เบียดขึ้น เบียดขึ้นได้เล็กน้อย สูงกว่าบั้งแรกด้วย สูงกว่าบั้งแรกอยู่ บั้งแรกได้ 217
มันต่ำนะครับ องศาบ่ค่อยงามเลย
อยู่หลังเมฆแล้วนะครับ สอดไป
กันไป กันไป
อยู่ในก้อน อยู่บังหลังก้อน โผล่ออกมาแล้ว
ขาวใหญ่ด้านล่างนะครับ บิ๊กแอนด์ซุปเปอร์บิ๊ก นะครับ ไปขาวๆ นะครับ
<laughs> เมฆนี่มันไหลหาเข้าหาเฮา
190
190ผ่านไป
แน่ว่าขาวๆนะครับ เป็นผู้เฒ่าดำๆ
โอ้ นั่นดิ
หลักการลงนะครับ นัทพลเจอแล้ว นี่เลยลูก มองเห็นตาเปล่าไหม ช่องน้ำเงินลงมาที่เมฆขาว
กำลังจะลงมาบนหัวก้อนน้อยนะครับ เขาอยู่ในฝ้าสีขาว
230
230ผ่านไป พุ้น ตกบ้านน้อยนะหว่า
เขาเก้าไม่กว่า
ไปทางบ้านน้อยนะหว่าพุ้นละ วีดเปละ ไปทางบ้านน้อยนะหว่านะครับ
คะแนนที่ได้ 255
255 คะแนน